ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ channel คนหลงเบ็ดนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปตกปลากันอีกเช่นเดิมนะครับ แต่วันนี้ก็จะมี การทดลองก็คือจะใช้เหยื่อที่ใช้ กล้วยหอมเป็นส่วนผสมนะครับ กับลำ แล้วก็ขนมปังแค่นั้นเอง3อย่างนะครับ ดูที่ว่าวันนี้ปลามันจะกินดีหรือเปล่านะครับ แต่เราจะไม่ไปแบบธรรมดา เราจะไปแบบจอมขมังเวท เราจะใช้วิชาเคลื่อนย้ายพริบตาหายไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายตกปลากันเลยนะครับ ไป ตอนนี้เราก็มาถึงหมายตกปลาของเราแล้วนะครับด้วยวิชา เคลื่อนย้ายพริบตาแบบจอมขมังเวทนะครับ วันนี้ จะได้ปลาเยอะไหมกับสูตร เหยื่อกล้วยหอมโปรดติดตามในคลิปนะครับ ลุย นี่นะครับก็เป็นเหยื่อที่จะมาทดสอบในวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นส่วนผสมก็จะมีลำนะครับ จะมีกล้วยหอม แล้วก็จะมีขนมปังนะครับ จะใช้เพียงแค่3อย่างเท่านี้นะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าวันนี้ ปลามันจะเข้าหรือเปล่า ปลามันกินหรือเปล่ากับส่วนผสม สูตรกล้วยหอมอันนี้นะครับ อันนี้ผมผสมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมักไว้1คืนนะครับป่ะมาลุ้นกันดูในคลิปนะครับ ว่าสูตรนี้จะได้ผลมากน้อยขนาดไหนนะครับป่ะ มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ลงเหยื่อไปไม่ถึง5นาทีครับ มาเลยแสดงว่า เหยื่อกล้วยหอมใช้ได้นะครับ แต่ต้องรอดูยาวๆว่าเป็นยังไง อุ้ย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 จบด้วยอุ้ยอุ้ยแรงมาก ปลาไวแรงมากเลยครับ ตัวนี้กินแรงมากเลยปลาอะไรอ่ะมาดูกันนะปลาอะไรปลาอะไร มาแล้ว โอ้กล้วยหอมกล้วยหอมนะกล้วยหอม ปลาอะไรเนี่ย ว้านะครับ มาอีกแล้วนะครับแหมตัวแรกเพิ่งแกะไปตัวใหม่มาแล้ว กล้วยหอมกล้วยหอม ตัวที่สองติดติดนะฮะ โอ้ยมาติดติดกันเลย มาติดกันเลยนะท่านผู้ชมครับ อันนี้ยังปั้นเหยื่อจะลงชุดใหม่เอ้า คิดว่าคันเหลืองจะมาอีกแล้วนะฮะ จะแฮตทริกทีเดียวแฮตทริกเลยหรือ ฮะ
จะลง
เพิ่งจะลง มาดูกันต่อแล้วเป็นยังไงนะครับ ขยับครับคันส้มฮะคันส้มโอ้ยโน้มใหญ่เลยฮะ มาแล้ว อยู่ฮะอยู่ แป๊บเดียวเองนะลงไปแป๊บเดียวนะ โอ้โห ลงไปแป๊บเดียวนะครับมาอีกแล้วนะครับแสดงว่ากล้วยหอมใช้ได้กล้วยหอมจอมซนใช้ได้อยู่นะ แป๊บเดียวเองนะครับแป๊บเดียวเอง ถ้ามันได้ผลจริงๆนะเดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการ ทำเหยื่อนะครับในคลิปหน้าแล้วกัน นะวันนี้มาทดลองก่อนว่ามันจะได้ผลสักขนาดไหนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอาอีกแล้ว มีปฏิกิริยาอีกแล้ว คันน้ำเงินคันน้ำเงินนะมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว แม่ มารัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ คันเก่ายังเตรียมเหยื่อไม่เสร็จเลยนะครับมาอีกแล้ว คันส้มมีกระตุกฮะคันส้มมีกระตุก มาอีกแล้วนะครับเป็นไงฮะอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมฮะเป็นไงฮะ ต่อเนื่องจริงๆนะ โอ้โห มาอีกแล้วตัวเท่าไหร่ไม่ได้นับนะฮะ เพราะมันมารัวๆจริงๆ อยู่ ตัวเท่าไหร่ไม่ได้นับนะ มาอีกแล้ว อันนี้น่าจะละลายหมดแล้วนะ วืด อันนี้วืด อะไรทำไมตึงๆ ทำไมตึงๆ โอ้ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับเนี่ย อ๋อ ลุยกันต่อครับ ถ้าเหยื่อหมดนี้นะครับ ผมจะสิ้นสุดการทดลองนะครับ แล้วจะมาสรุปผลกันว่า เวลาเนี่ยไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับ ได้ปลาเท่าไหร่กับเหยื่อสูตรกล้วยหอมจอมซนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนอะกับช anel คนหลงเบ็ดโดย เอกคนหลงเบ็ดนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มีตัวมาฮะมาฮะ น่าจะติดตั้งแต่ ครั้งแรกแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่กระดิ่งลั่นครั้งแรกแล้ว นี่ก็เป็นเหยื่อ3ลูกสุดท้ายนะครับ ของการทดลองสูตรเหยื่อกล้วยหอมนะครับ ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวหมดชุดนี้เอาขึ้นหมดแล้ว เราจะมารอดูผลกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับเวลาการทดลองประมาณ1ชั่วโมงนะครับ จะได้ปลาสักขนาดไหนนะครับ อุ้ยดูอะ โน้มเลยฮะโน้มเลยฮะ โอ้โอ้ โอ้ มามันต้องโดนแล้วแหละโดนแล้วเริ่มโดนแล้ว มาแล้วมา ถ้าน่าจะมีไซส์ฮะตัวนี้ มีไซส์มีไซส์ โอ้โหเราจะมีไซส์ นะครับ นี่ครับลงไปไม่นานนะครับ โอ้ยคันนู้นก็อีกเห็นไหม คันเหลืองคันเหลือง โอ้ยอันนี้เพิ่งเก็บขึ้นมาอันนั้นเอาอีกแล้ว รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ว้าวมันต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว ก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับกับการทดลองโดยใช้เหยื่อกล้วยหอม รำแล้วก็ขนมปังนะครับ ผลก็เป็นอย่างที่ดูในคลิปนะครับอยู่ในคลิปนะครับก็นี่คือผลประกอบการครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับ ปลาก็ กินถี่เหมือนกันนะครับกินถี่เหมือนกัน ลงเบ็ดไป ไม่กี่นาทีปลาก็มีกินแล้วแล้วก็ได้ตัวขึ้นมาแล้ว นะครับในเวลา1ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ไอ้ที่ปลากินทีกินบ่อยเนี่ย มันอาจจะขึ้นกับหลายปัจจัยนะครับกับหมายตกปลาสถานที่ตกปลานะครับอย่างเช่นความหนาแน่นของปลาสภาพบรรยากาศในวันนั้นสภาพน้ำสีของน้ำในวันนั้นนะครับ ไม่ต้องเชื่อนะครับว่าเอ้ย กล้วยหอมของผมลำขนมปังมันจะปลาจะกินถี่ขนาดนั้นเลยหรอนะครับมันอาจจะเป็นเพราะปลาในนี้อาจจะมีเยอะก็ได้นะครับยังไงก็ เป็นเหมือนกับแนวทางนึงกันนะครับกับเหยื่อกล้วยหอมนะครับให้ไปลองใช้กันดู คลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะ มาทำวิธีการผสมวิธีการหมักแล้วกันนะครับว่า ทำยังไงนะครับกับสูตรกล้วยหอมอันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะครับกับ Channel คนหลงเบ็ดกับผมเอกคนหลงเบ็ดนะครับ ยู นะครับนี่นะครับ กล้วยหอมสูตรกล้วยหอมจอมซนนะครับ ตอนมาเรามาแบบจอมขมังเวท ขากลับ เราก็ต้องกลับแบบจอมขมังเวทโดยวิชาเคลื่อนย้ายพริบตาเช่นเดิมนะครับ